ค่ะที่ตัดสินใจนะคะที่จะเรียนป.โทต่อที่ของคณะบัญชีนะคะก็คือเราค่ะเป็นศิษย์เก่าของคณะบัญชีม.รังสิตอยู่แล้วค่ะแล้วก็ ที่ตัดสินใจเรียนก็เพราะว่าอยากแบบหาประสบการณ์ค่ะหาความรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้แล้วก็อยากเป็นอาจารย์ด้วยค่ะก็เลยแบบมาเรียนต่อแล้วก็ที่ตัดสินใจเรียนที่นี่นะคะเพราะว่าแบบอาจารย์เขาแบบน่ารักค่ะแล้วก็พี่ๆก็แบบคอยสนับสนุนค่ะให้คำปรึกษาที่ดีค่ะก็เลยเลือกเรียนที่นี่ต่อค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็คืออยากฝากน้องๆนะคะที่เข้ามาเรียนให้เข้ามาเรียนด้วยกันเยอะๆนะคะ